ไฮโซพกเผยความน่ารักของอั้มพัชราภาหลังพามาเล่นกับน้องหมาที่บ้าน นานๆที่จะเห็นโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาร์ อั้มพัชราภา และหวานใจสุดหล่ออย่างไฮโซโพกประธานวงศ์พรประภา ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นควงกันไปออกเดทครั้งแรก หลังจากที่คลายล็อกดาวน์ก็มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนคลับได้กระชุ่มกระชวยหัวใจล่าสุดในอินสตาแกรมของไฮโซโพกได้ถ่ายคลิปอั้มลงสตอรี่หลังจากที่อั้มเธอมาเที่ยวที่บ้านของตัวเอง ซึ่งไฮโซโพกนั้นก็ทำเมนูสุดพิเศษต้อนรับ โดยในคลิปนั้นจะเห็นว่าแม่อ้ำกำลังเล่นอยู่กับน้องหมาของไฮโซโพก แถมน้องหมาของไฮโซโพกนั้นยังเข้ากับอ้ำได้เป็นอย่างดี ด้วยความที่อ้ำนั้นเธอเป็นคนที่รักน้องหมาอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้น่ารักเพิ่มขึ้นไปอีก